สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอคจะมา Unbox สินค้าประเภท Home Care ที่ขายดีที่สุดของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเครื่อง Beyond Food Junction ครับ เรามาดูด้านในกันเลยนะครับ ว่าน่าจะมีอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ ด้านในครั้งแรกนะครับ เราจะเจอกับฝาครอบนะครับ ที่ด้านในจะมีคาร์บอนขจัดกลิ่นนะครับ อันที่2จะเป็นคู่มือครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ จะเป็นบัตรรับประกันนะครับ ลูกค้าจะมี2ส่วนนะครับ ส่วนแรกลูกค้าเก็บเอาไว้ใช้ในที่มีปัญหาครับ ถ้าลูกค้าต้องการเคลมหรือซ่อมลูกค้าสามารถนำส่งพร้อมกับใบนี้นะครับ เข้ากับสำนักงานใหญ่ได้เลย ส่วนที่2นะครับ ในการซื้อครั้งแรกครับ แนะนำลูกค้าต้องจัดส่งบัตรรับประกันนะครับ เข้าสำนักงานใหญ่ภายใน 14 วันนะครับ จะอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันครับ แล้วก็จะมีเป็น CD แนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็จะมีโถนะครับ ใช้สำหรับใส่ผักหรือว่าเนื้อสัตว์ที่เราต้องการจะล้างนะครับ และในส่วนที่2นะครับจะเป็นตัวเครื่องครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง Beyond Food Junction นะครับ ตัวเครื่องนะครับจะมีเป็นปุ่ม power ครับ แล้วก็เป็นปุ่มตั้งเวลานะครับ จะมีเป็น 3 เวลานะครับ ก็คือ 15 นาที 30 นาที และ 45 นาทีครับ จะมาพร้อมกับสายและหัวปลั๊กนะครับ สายซิลิโคนยาว 1 เมตรครับ และจะมีหัวฟองอากาศครับที่สำหรับปล่อยโอโซนนะครับ และสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการเจาะตัวเครื่องนะครับ ติดกับผนังเราจะมีตัว อุปกรณ์สำหรับติดกับผนังให้นะครับ แอคจะมาแนะนำการประกอบเครื่องสำหรับการใช้งานครั้งแรกให้ลูกค้าดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เสียบสายซิลิโคนเข้าไปกับตัวเครื่องด้านหนึ่งนะครับ และปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้ากับตัวหินฟองอากาศนะครับ สำหรับหัวปลั๊กและสายนะครับ แนะนำให้เสียบหัวปลั๊กครับ เข้ากับตัว เครื่องด้านในนะครับ จากนั้นนะครับ นำหินฟองอากาศนะครับ ใส่ลงไปในฝาครอบครับ แล้วทำการปิดรูนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้งานได้เลยครับ โดยกดปุ่ม power แล้วก็ตั้งเวลาตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับ และหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถทำการสั่งซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของเราได้เลยนะครับ หรือสามารถสั่งซื้อผ่าน www.zulianshopping ได้เลยครับ ขอบคุณครับ